ร้านอาหารคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ข้างป้อมเพชรค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร้านนี้นี่บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศดีอาหารไทยรสเลิศกับร้าน Baan Pomphet ค่ะ
ค่ะ Baan Pomphet นะคะ เป็นโรงแรมร้านอาหารนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็ทำไมถึงชื่อ Baan Pomphet ใช่ไหมคะ เพราะว่าตั้งอยู่ข้างๆกับป้อมเพชร ซึ่งเป็นป้อมปราการสมัยอยุธยาค่ะ เราก็ตั้งใจเติมคำว่าบ้านนะคะ อยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ ได้ทานอาหารอร่อยๆเหมือนที่คุณแม่ทำให้ทาน แล้วก็ได้พักผ่อนสบายๆเหมือนอยู่ที่บ้านค่ะ ค่ะแจนนะคะก็ดูแลอยู่ที่ Baan Pomphet อยุธยาค่ะ Baan Pomphet นะคะ ก็จะมีทั้งโรงแรมและร้านอาหารเลย โรงแรมเราจะมี แปด ห้องเป็นสไตล์บูติคค่ะ สบายๆค่ะ จะมีสีเหลืองขนุนกับสีเขียวใบชะพลู ซึ่งเราเติมชื่อไปเนี่ยเพื่อจะให้มันออกเป็นแบบไทยๆขึ้น ถ้าสังเกตว่า Baan Pomphet เนี่ยตรงกลอนประตูจะมีเป็นหนุมานอยู่ที่แกะสลักเป็นรูปหนุมาน ก็อันนี้คอนเซปต์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าหนุมานเป่าลมค่ะด้วย location ของ Baan Pomphet เนี่ยจะเป็น location ที่รับลมตลอดเวลา เราก็เลยเปรียบเปรยว่าเนี่ยหนุมานเป่าลมมาที่ Baan Pomphe อะไรแบบนั้นนะคะ ค่ะในส่วนของร้านอาหารนะคะ ในห้องห้องแอร์เนี่ยเราจะเรียกว่าห้องชนาง เพราะว่าในส่วนของโคมไฟเนี่ยถ้าสังเกตอะเราจะมันจะเห็นว่าเป็นชนาง ซึ่งก็คือที่จับกุ้งของชาวบ้านนะคะ เราเอามาดัดแปลงให้เป็นโคมไฟ ร้านอาหารของเราจะเป็นร้านอาหารสไตล์ไทยค่ะ ครอบครัวของแจนเนี่ยทำอาหารมาตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยค่ะ สูตรต่างๆก็จะมาจากคุณยาย คุณยายก็มาผ่านคุณแม่แล้วก็มาเป็นพี่สาวของแจนอีกทีหนึ่ง เป็นสูตรที่สืบทอดต่อกันมาของตระกูลเลย เมนูแนะนำนะคะก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำย่างถ่านสะเดาน้ำปลาหวานค่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำอยุธยาแท้ๆเลยนะคะ เนื้อสดเด้งอร่อยค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะทานคู่กับน้ำปลาหวานแกมกับตัวสะเดาก็ได้ค่ะ เมนูอื่นๆก็จะมีตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ เราจะใช้ไหลบัวสดๆเลยกับกรอบนะคะตำคู่กับตัวกุ้งสดจาก ซี พี ที่ได้มาตรฐานสดใหม่ พร้อมกับพริกกระเทียมใส่แบบถึงเครื่องเลย พร้อมกับน้ำปลาร้าแบบหอมๆนะคะ แล้วก็ปรุงรสแบบกลมกล่อม แกงส้มนะคะของเราจะรสชาติจัดจ้านค่ะ ตัวพริกแกงเนี่ยเราตำสดทุกวันนะคะ กุ้งก็ใช้ของ ซี พี เช่นกันก็จะสดใหม่สะอาดนะคะ รสชาติอันนี้ก็จะออกเปรี้ยวเผ็ดนะคะ กลมกล่อมแล้วก็ครบรสค่ะ แล้วก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนย่างอย่างคุณยาย อันนี้จะเป็นน้ำพริกที่ได้สูตรจากคุณยายจริงๆเลย ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นปลาเนื้ออ่อนย่างอย่างคุณยายค่ะ เครื่องดื่มแนะนำเป็นถ้าถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ทานกาแฟเนี่ยเราจะแนะนำตัวที่ชื่อว่าหนุมาน ตัวนี้จะเป็น signature ของ Baan Pomphet เลยค่ะ ก็คือหนุมานเนี่ยเราจะใช้กระท้อนเชื่อมปั่น ก็รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวาน เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของกระท้อนเขาอะค่ะ อันนี้ก็แปลกใหม่มากลูกค้าก็จะชอบกันมาก ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ทานกาแฟก็จะชอบตัวมะตูมเชคเรโต้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ตัวน้ำมะตูม homemade ของทางร้านเช่นกันค่ะ ผสมกับช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะ ที่เอามา shake ด้วยกัน ก็จะเป็นกาแฟกลิ่นมะตูมค่ะ ค่ะ ขนมก็จะเป็นสโคนค่ะ สโคนอันนี้ก็จะเป็น homemade ของทางร้าน แล้วก็สโคนของเราก็ใช้เนย เอ โอ พี ที่ได้มาตรฐานจากฝรั่งเศสค่ะ ทานคู่กับชา ที ดับเบิลยู จี ค่ะ เป็นชาพรีเมียมนะคะ ค่ะ ในส่วนของ Baan Pomphet นะคะ เราได้มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยจาก เอช เอช เอ ค่ะ แล้วก็พนักงานทุกคนนะคะ ใน Baan Pomphet ใส่แมสค่ะ แล้วก็เราจะมีจุดวัดอุณหภูมิ มีจุดแอลกอฮอล์ในหลาย ๆ จุดให้ลูกค้าได้ทำความสะอาด
โหคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ร้านนี่คือเขาดีจริงๆค่ะเดินเข้ามาเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าการตกแต่งของร้านเนี่ยให้กลิ่นอายความเป็นอยุธยาเป็นไทยแท้ๆเลยค่ะทำให้เราเนี่ยมีที่ถ่ายรูปสวยเยอะแยะมากมายเลยแพรแนะนำเลยค่ะให้ไปนั่งโซนด้านนอกนะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะรับลมแล้วก็ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยค่ะ เห็นหน้าตาอาหารแล้วอดใจไม่ไหวแล้วค่ะพร้อมกินแล้วค่ะขออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาดมือก่อน และขออนุญาตถอดแมสค่ะ ขอเริ่มที่เมนูตำไหลบัวกุ้งสดค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้กุ้งสดจาก ซี พี Pacific ค่ะ รสชาติเขาคือกำลังเข้มข้นกลมกล่อมพอดิบพอดีเลยค่ะไม่เผ็ดจนเกินไปด้วยและที่สำคัญคือตัวเนื้อกุ้งคุณผู้ชมคือมันหวานมากๆเลยหวานจากตัวเนื้อกุ้งแท้ๆเลยค่ะบอกเลยว่ากุ้งสดจาก ซี พี Pacific เอาไปทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมแกงส้มบ้างดีกว่า นี่ คุณผู้ชมรสชาติพริกแกงส้มที่เป็นสูตรของคุณยายเขาเนี่ยคืออร่อยมากค่ะบวกกับกลิ่นหอมของชะอมที่เอาไปทอดกับไข่เนี่ยยิ่งทำให้ตัวแกงส้มเนี่ยยิ่งอร่อยเข้าไปอีกค่ะ สุดยอด นี่กุ้งแม่น้ำของร้านนี้นะคะคือเขาคัดมาแล้วค่ะตัวนี่คือใหญ่มาก ปลาเนื้ออ่อนราดพริกอย่างคุณยายค่ะ แล้วก็ยังมีออเดิร์ฟนะคะ โอเท่ากวยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของเผือกนี่แนะนำเลย นี่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อิ่มท้องกันแล้วเนี่ยก็มาต่อกันด้วยของหวานค่ะ ถ้าอย่างคอกาแฟเนี่ยแพรแนะนำเป็นเมนูนี้ค่ะมะตูมช็อกโกแลตโต้ค่ะ
ค่ะ โรงแรมร้านอาหาร Baan Pomphet นะคะ เปิดบริการ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะคะ last order อยู่ที่ สองทุ่มค่ะ แล้วก็ทางโรงแรมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสำรองที่พักนะคะ inbox มาทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ขับรถมาแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้บรรยากาศชิลๆสบายๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา อาหารก็อร่อยนะคะ ขนมก็มีหรือว่าอยากจะพักผ่อนแบบแบบสักหนึ่งคืนก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ ที่ Baan Pomphet นะคะ